ด่วนจับตาแนวโน้มฝนและการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อนบริเวณทะเลจีนใต้ในช่วงเดือนกรกฎาคมและฝนมีโอกาสทิ้งช่วงอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศเดือนกรกฎาคมรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันอังคารที่หนึ่งกรกฎาคมครับวันนี้ก็มีให้ลุ้นกับหลายเหตุการณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลใหญ่หรือว่าจะเป็นทิศทางของประเทศไทยของเราครับแต่อย่างไรก็ตามครับก็อย่าลืมลุ้นสภาพอากาศบ้านเรานะครับว่าวันนี้จะมีฝนหรือไม่ เพราะว่าจากการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับตั้งแต่วันนี้ถึงช่วง สิบสาม กรกฎาคมครับ ก็พบว่าในช่วงแรกครับในวันนี้ถึง หก กรกฎาคมครับเข้าสู่เดือนกรกฎาคมมากระหน่ำแรงรับต้นเดือนเลยนะครับหลายพื้นที่มีฝนชุกกระหน่ำนะครับโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนและก็ด้านตะวันออกของภาคอีสาน ก็จะมีฝนตกหนักตกเบาสลับกันไปในแต่ละวันนะครับ และนอกจากนั้นครับยังคงต้องเฝ้าระวังในเรื่องของฝนตกสะสมโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบน ซึ่งยังเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะครับเนื่องจากในช่วงที่ผ่านมานั้นบริเวณดังกล่าวนี้มีฝนตกได้อย่างต่อเนื่องทำให้ดินนั้นมีการอิ่มตัวครับต่อให้เป็นปริมาณฝนปานกลางก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมขังหรือว่าน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ ในช่วงนี้ครับปัจจัยในร่องมรสุมนั้นก็จะขยับลงมาพาดผ่านบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยมากขึ้นครับ จึงส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบนในช่วงนี้เป็นหลักเลยนะครับที่จะมีฝนตกชุกได้ ตกได้มากกว่าพื้นที่อื่นครับ โดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับและก็ฝนจะตกชุกแบบลากยาวนะครับ ก่อนที่ในช่วงวันที่ สิบ กรกฎาคมเป็นต้นไปมีสัญญาณของหย่อมฝนใหญ่นะครับหรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่เป็นลักษณะของพายุน้อยครับพี่น้องจะเคลื่อนเข้ามาใกล้ฝั่งของทางด้านเวียดนามมาจับตากันต่อครับในช่วงตั้งแต่ สิบ เป็นต้นไปนะครับ มีโอกาสเจอฝนใหญ่อีกครั้งนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องครับทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับ ต่อมาดูการอัปเดตข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ในส่วนของการคาดหมายลักษณะอากาศในทั่วไปในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ โดยจากข้อมูลครับจากกรมอุตุพบว่าในช่วงในช่วงต้นเดือนและกลางเดือนนะครับ ปริมาณการกระจายของฝนก็ยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ และหลายพื้นที่มีโอกาสเจอสภาวะฝนทิ้งช่วงโดยเฉพาะพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่แล้งซ้ำซากนอกเขตชลประทานครับ เนื่องมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมไทยด้วยกำลังอ่อนครับจากนั้นครับในช่วงครึ่งหลังของเดือนกรกฎาคม ปริมาณและก็การกระจายของฝนนั้นจะเพิ่มขึ้นนะครับและก็จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องกับจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกภาคอีสานและก็บริเวณภาคใต้ด้านตะวันตกครับเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ จะกลับมาพัดแรงอีกครั้งครับและก็นอกจากนั้นครับจะมีปัจจัยของแนวร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณตอนบนของไทยทั้งบริเวณภาคเหนือภาคอีสานครับ สำหรับข้อควรระวังครับ ในเดือนกรกฎาคมนี้ครับมักจะมีการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อนบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกด้านตะวันตก และก็จะเคลื่อนตัวผ่านมาทางด้านฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้นะครับซึ่งจะส่งผลทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทางด้านทะเลอันดามันประเทศไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับส่งผลทำให้มีฝนตกเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะบริเวณชายฝั่งด้านตะวันออกและก็บริเวณภาคใต้ด้านตะวันตกครับ ดังนั้นหากดูจากข้อมูลการคาดหมายในช่วงเดือนกรกฎาคม ระหว่างโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และก็ทางด้านกรมอุตุนะครับก็สรุปได้ว่าจากสองข้อมูลนี้ ยังไม่ตรงกันเท่าไหร่นะครับในเรื่องของฝนในช่วงต้นเดือนครับโดยทางด้านโมเดลอากาศ ให้ฝนตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับลากยาวถึงช่วงเกือบๆกลางเดือนครับมาแบบชุกๆนอกจากนั้นก็มีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ ส่วนข้อมูลของทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาครับจะให้ในช่วงต้นเดือนและกลางเดือนนั้นมีปริมาณฝนน้อยดังนั้นก็วิเคราะห์ข้อมูลตามพื้นที่ของพี่น้องนะครับ แต่ย้ำอีกครั้งนะครับส่วนใหญ่ฝนก็จะชุกบริเวณพื้นที่ตอนบนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือบนอีสานบน ในช่วงต้นกรกฎาคมนี้ครับส่วนพื้นที่อื่นนั้นก็มีโอกาสทิ้งฝนใหม่ส่วนพื้นที่อื่นๆนั้นไม่ว่าจะเป็นบริเวณอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกในบางพื้นที่ก็มีโอกาสเจอฝนทิ้งช่วงแบบลากยาวครับก็ดูกันไปตามแต่ละพื้นที่ครับ ต่อมามาดูแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับหนึ่งกรกฎาคมครับ ในวันนี้ครับฝนเริ่มกลับมาชุกในหลายพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณภาคเหนือภาคอีสานบนภาคกลางด้านตะวันออกแล้วก็บริเวณภาคตะวันออกนะครับส่วนทางด้านภาคใต้ยังคงเน้นทางด้านตะวันตกเป็นหลักปัจจัยฝนก็จะเริ่มกลับมาค่อนข้างชุกนะครับหลังจากนี้ไปมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ โดยเริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือเริ่มมีฝนฟ้าคะนองกลับมาเพิ่มนะครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับวันนี้ครับก็แจ้งเตือนพี่น้องทางด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ลำพูนลำปางพะเยาเชียงรายน่านแพร่ อุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับโดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคอีสานครับในวันนี้บริเวณภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับวันนี้ยังคงเน้นทางด้านจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนม มุกดาหารกาฬสินธุ์ อำนาจเจริญยโสธรศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคกลางครับในวันนี้บริเวณภาคกลางครับมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่อาจจะมีฝนชุกบางแห่งครับวันนี้ก็แจ้งเตือนทางด้านจังหวัดอุทัยธานีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐม สมุทรสงครามสมุทรสาครรวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งครับก็แจ้งเตือนพี่น้องตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วจันทบุรีและก็ตราดครับโดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากครับวันนี้ก็มีลุ้นทางด้านจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรแล้วก็สุราษฎร์ธานีครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่อาจจะมีฝนชุกบางแห่งนะครับวันนี้ยังคงลุ้นทางด้านจังหวัดระนองพังงาและก็ภูเก็ตครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสโดยตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาครับลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตร ส่วนตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปนะครับลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับแล้วกลับมาอัปเดตสภาพอากาศกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ